สังเกตว่าเพื่อนๆบางคนจะมาถามว่ามึงกันคิ้วยังไงอะไรอย่างนี้ ตอนตรงเลยคือทำเองนะคะตอนแรกก็เคยไปทำที่ร้านคือคุณใครไปยูเนียนว่าที่มีแขกตุรกีหล่อๆนะที่ชื่ออะไรนะ มูลาดใช่ไหมโอ้ยน้องชายหล่อกว่า พี่แก่ละน้องชายแบบหล่อแต่คงตอนนี้คงลูกคงคลอดแล้วนะอันนั้นเห็นก็ไม่เกี่ยวช่างมันเถอะอันนั้นเรื่องคิ้วอะเรื่องคิ้วนะก็ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้ากันแม่งกลัวไง แต่ตอนแรกถามว่าพลาดไหมมันต้องมีพลาดกันบ้างอะนะคิ้วแต่คิ้วมันสำคัญจริงอะคือเข้าใจอยู่ว่าบาง feel คนแม่งไม่อยากจะกันอะคือต้องไปร้านอะไรใช่ไหมแต่เนี่ยคิ้วสองข้างกันเองหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยอันนี้คือโครงคิ้วจริงก็ขนาดนี้แหละประมาณนี้แหละ แต่เวลาเขาบอกเขียนคิ้วให้เขียนถึงไอ้ปลายหางตาตรงเนี้ย คือเนี้ยใช่ป่ะก็ลากลากมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขียนคิ้วตรงๆอะที่สภาพนะถ้าแบบมันตรงๆอย่างเงี้ย หน้ามันก็จะดูแบบอะไร หน้ามึงดูแบบไม่ตื่นเต้นอะหน้ามึงตื่นเต้นบ้างแต่ถ้าเกิดคิ้วเรายิ่งโก่งๆคือหน้ามันจะดูแบบสงสัยอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความคิดอะนะความคิดฉันอะนะ ก็ลองดูค่ะคือเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าฉันทำยังไงก็ เรื่องไหนวะ เหนื่อยเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะที่ฉันไว้กันคิ้วทุกวันค่ะก็ เป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ นะคงใช้เป็นอะนะคือคงจะไม่เอามาแปรงฟันอะนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ คมไหมลองกรีดมือตัวเองดู ไม่เป็นไรโอเค งั้นแสดงว่าใช้ได้ ก็ยังคมอยู่นะจริงๆคือถ้ากันก็ ขนก็ร่วงจริงจะเอามาขนจากอะไรก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้อื่นดีไหมอันนี้ บาแล้วไปหาหมอเดี๋ยวหมอจะตกใจนะ ค่ะก็อันนี้ อาจจะไม่ได้กันให้ดูเพราะว่าอันเก่าเพิ่งกันไปอันนี้ เพิ่งกันไป นะคะอันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย